بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه يا أيها الناس اتقوا الله قال الله تعالى وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ขอชุกรต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ที่ให้พวกเราได้มีชีวิตมาถึงวินาทีนี้ ผมในนามของรองผู้ว่าการจังหวัดยะลา มุฮัมมัดอับดุลอิบนุมุฮัมมัด ก็ขอชื่นชม พร้อมทั้งเป็นส่วนหนึ่ง ในการจัดงาน ลับบัยกียาคอสซะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีงาม กิจกรรมหนึ่งใน วันนี้เราเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าครับ อยากจะเรียนมุสลิมีน ที่รักทั้งหลาย และมุสลิมะ ที่รักครับ การจัดงานเริ่มที่นี่ เราเริ่มด้วย การปั่นจักรยาน เพื่อสิทธิมนุษยชน ได้เงินบริจาคไม่มากครับตอนเช้าคิดว่าคืนนี้ จะได้รับเสียงตอบรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือพี่น้องของเรา ที่กาซา ที่ปาเลสไตน์ เราไม่มีสิ่งใด ในฐานะที่เราเป็นชาวไทย เราฐานะที่เป็นมุสลิม เราก็มีกำลังใจส่งไปให้พร้อมด้วยปัจจัยเล็กๆน้อยๆที่พวกเราได้เสียสละกัน การจัดงานครั้งนี้ต้องขอชื่นชม ผู้จัดโดยการนำของคุณหมออาริฟีนไทยประธาน และกรรมการที่รักทั้งหลาย ที่ไม่สามารถที่จะเอ่ยชื่อในวันนี้ได้ทั้งหมด ทราบว่ามี ผู้หลักผู้ใหญ่จากมาเลเซีย มาร่วมด้วยจากต่างประเทศบางส่วนมาร่วมด้วย อยากขอย้ำว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนด ตามหลักการได้กำหนด รอซูลได้มาอธิบายให้เราฟังว่า เรือนร่างเดียวกันความเป็นพี่น้องกันคืออะไร อัลลอฮฺได้กำหนดว่ามุมิน ท่านสังเกตนะครับ ผมได้เรียนที่ปอเนาะมาเล็กๆน้อยๆไม่เหมือนกับที่นี่เขาเป็นอาเลมอุลามะกันเยอะ แต่ฟักกอฮะฮูฟิดดีน ความเข้าใจศาสนานี่อาจจะต่างกัน อาจจะเหมือนกัน ในบางเรื่องอาจจะต่างกันในบางเรื่อง พี่น้องครับ สังเกตไหมในอัลกุรอาน ผมได้ถามอาจารย์มัสลันว่า วันนี้ได้ไป จะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก่อนที่จะไป สู่ตรงนั้นพิธีเปิดของผมเขาให้เวลาประมาณ อีก10 นาทีจะจบ 6:15 ใช่ไหมคุณหมอ โอ้6:20ได้ไป ร่วมงานที่ สายบุรี ต้องชื่นชมมุสลิมานะ เงิน10 ล้านเขาหา15 วันเขาหาได้10 ล้านนะ15 วันเองแต่หามาได้ด้วยการยืมครับ ด้วยการยืมเพื่อมาซื้อ วังของ เจ้าเมืองปัตตานี10 ล้าน ยืมนะ ยืม เดี๋ยวผมจำไม่ได้เพราะไม่ได้อ่านประวัติ เขาขายให้กับ คนจีน แล้วขายต่อไปทราบว่าเขาจะมาทำจัดสรรเขาจะรื้อวังเนี่ยออก แต่มุสลิมไม่ยอมบอกว่า ชาวปัตตานีจะซื้อ พี่น้องครับปัตตานีมีคน ประมาณทั้งหมด หรือยะลาด้วย หรือนราธิวาสผมขอเชิญชวน ว่าเป็นหน้าตาของมุสลิม ของฟาตอนี บริจาคกันคนละไม่ต้องมากหรอกครับคนละ10 บาท พอแล้วครับ พี่น้องรณรงค์ขอคนละ10 บาทตรงนี้มีเท่าไหร่ล่ะ มีประมาณ1 ล้านคนได้แล้วครับ10 บาท10 ล้านครับพรุ่งนี้เอาไปให้เขาเลย ทำกันได้ไหม หมอฟินนี่บริจาค 5,000 ผมรู้แล้วส่งสายตาเนี่ยรู้แล้ว หมอบอกว่ารอง 5,000 ผม 5,000 นะเมื่อกี้ผมว่าได้ครับส่งสัญญาณกันแล้วนะ คนที่บริจาค 5,000 หมื่นแสนเยอะครับ แต่เฉลี่ยว่าคนละ10 บาทไปดูแล้วเนี่ยพี่น้องครับเป็นไม้สักทองทั้งหลัง งามมากเฉพาะไม้ถ้าประเมินราคาแล้วประมาณ น่าจะอยู่สัก 3-4 ล้าน ถ้าเขารื้อทำจัดสรรที่ดินตรงนั้นมีมูลค่าถึงประมาณ40 ล้าน นี่คือมรดกของพี่น้องเราชาวฟาตอนี ชาวมุสลิมตรงนี้ นะครับผมนี่เชื้อสายจากไหนรู้ไหมอาเจ๊ครับ คุณพ่อผมบอกว่าโต๊ะของ คุณพ่อผมอายอผมเนี่ยมาจากอาเจ๊ เป็นคนสงขลาอพยพไปเจอเนื้อคู่ของมะของผมที่ นครศรีธรรมราช อายอผมนี่ก็ความคิดไม่ต่างกับพี่น้องชาว3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ทราบไหม ความคิดอย่างไร หมอฟินทราบไหมว่าความคิดอย่างไรคุณเมธาทราบไหมอาจารย์มัสลันทราบไหม พี่น้องตรงนี้อิลิยัสทราบไหมว่าความคิดของพ่ออายอผมนี่เป็นอย่างไร ไม่ให้ลูกเรียนภาษาไทยครับ ไม่ให้ลูกเรียนภาษาไทย จริงๆไม่ให้ลูกเรียนภาษาไทย ส่งปอนอลูกเดียว ส่งให้เรียนศาสนาลูกเดียว อย่าไปเรียนมัธยมอย่าไปเรียนสายสามัญห้าม อาจารย์มัสลันห้ามความคิดนี้คือความคิดของ ต้องขอโทษนะครับ พี่น้องส่วนใหญ่เมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ ไม่เรียนครับ ญาติผมน้องผม ผู้ชายหรือผู้น้องสาวเรียนปนบ้านตาล ปนดร.สุรินทร์แต่ดร.สุรินทร์ ไปเรียนอเมริกา different ต่างกันพี่น้องครับ อาจารย์มัสลันบอกผมว่าอิกรอบิสมิ อิกรอบิสมิรบ อิกรอ บิสมิร็อบบิกัลลซีคอลัก ให้อ่าน แล้วอ่านอย่าไปอ่าน อะไรก็ได้ แต่ต้องอ่านด้วยพระนามของพระเจ้าจงอ่าน ผมได้ความรู้จากอาจารย์มัสลันเมื่อกี้บอกว่าการบริบทของการอ่านบริบทของการเรียน นั่งรถไปได้ความรู้เยอะ ได้ความรู้เรื่องฮามาสได้ความรู้ของฮิสบุลลอฮ์ได้ความรู้อีกเยอะ คุณเมธาคุณอิลิยัสนั่งด้วยกัน บริบทของ อิสลามก็คือให้เรียนตามตัวอักษรที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานหรือสิ่งอื่น นี่บริบทของอิสลาม แต่อีกอ่านอีก มิติหนึ่งก็ให้เรียนในเรื่องของสิ่งที่อัลลอฮ์สร้างมา ให้เรียนในเรื่องของลมฟ้าอากาศให้เรียนในเรื่องของเสียงแดดให้เรียนในเรื่องของลมให้เรียนในเรื่องของธรณีให้เรียนในเรื่องของ สิ่งที่อัลลอฮ์สร้างมาพี่น้องครับ ผมจะไม่พูดเรื่องปาเลสไตน์ เดี๋ยวอาจารย์จะมา คุยให้เราฟังกันเยอะ แต่ผมจะพูดถึงเรื่องแนวคิด ผมเปิดงานวันนี้ตอนเช้าปั่นจักรยานผมบอกว่าผมจะมาอธิบายเรื่องคำสามคำ อักษรสามตัวที่เปลี่ยนแปลงสังคมได้ อักษรสามตัวที่เปลี่ยนแปลงมักกะฮ์ยาฮิลียะห์ให้เป็นมักกะฮ์ที่มีความจำนนในคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้า คำสั่งของผู้สร้างฟ้าสร้างแผ่นดิน คำสั่งของผู้ให้เป็นให้ตาย คำสั่งที่เราต้องกลับไปหา ผู้สร้างด้วยคำสามคำ อักษรสามตัวอักษร ท่านทั้งหลายรู้ว่าอักษรตัวแรกคืออะไร คือตัวลาม สามตัวอักษรเท่านั้น ตัวลามและมาร้อยเรียงกันแล้วเนี่ยทำให้อบูญะฮัลและพวกต้องสั่นสะเทือน บิลาน ต้องถูกขึงพืชตามกลางทะเลทรายด้วยอักษรสามตัวเนี่ย พี่น้องครับ บิลานโดนขึงพืช กลางทะเลทรายมีหนำซ้ำยังเอาหินมาวางบนอก แต่ บิลาน ยังไม่ทิ้งอักษรสามตัว หนึ่งตัวลาม สองตัวอาลีฟ สามตัวฮา มาร้อยเรียงกันแล้วก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เห็นไหมล่ะครับ แล้วสามตัวนี้ถ้าเราวิเคราะห์ไปให้ดีแล้วเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของ สามคำเรื่องขี้ เรื่องเอกะเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องขี้ไม่ใช่คู่ไง ผมมาไปวิเคราะห์ลึกซึ้งในเรื่องของกะลิมอนี้แล้วนี่เป็นกะลิมอกรุบันกะลิมอชาฮีด ถ้าใครเข้าใจกะลิมอนี้เขาไม่นอนแล้ว เขาจะเรียกร้องมนุษย์ทั้งหลายทั่วโลกนี่เข้าสู่กะลิมออันนี้ เราเข้าใจกันอย่างไรในเรื่องของกะลิมอนี้ กะลิมอนี้ไม่ใช่กะลิมอที่เราจะต้องกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และมาโซอิสลามนิกะกับสาวอิสลาม หรือหนุ่ม มุสลิมไม่ใช่ ปันนี่คือปัญหาสังคมไง นี่คือปัญหาสังคม ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ไปศึกษาเพิ่มเติม หนังสือของใครที่เขียนไว้ว่า มา เข้าใจอิสลามกันเถิด ของใครนะ มอดูดีเหรอ มอดูดีได้อธิบายเรื่องกะลิมอนี้ลึกซึ้งมากไปหาอ่านนะ ในเรื่องที่สองที่อยากจะให้ ความเข้าใจก็คือเมื่อตะกี้ผมบอกว่าอัลลอฮ์ได้กำชับในเรื่องของมุมินนะครับอินนามัลมุมินูนะอิควะ เรื่องมุมิน ต่อไปเรื่องละหมาดอัลลอฮ์สั่งใคร มุมินใช่ไหม สั่งมุมินใช่ไหมครับ อินนัสศอลาตะกานัตอะลัลมุมินีนกิตาบัมเมากูตะ มุมินใช่ไหมครับ มุสลิมทิ้งละหมาดได้ไหมครับ บ้านผมนี่เยอะเลยทิ้งละหมาด รองผู้ว่าการจังหวัดประสบการณ์ตรงพี่น้องครับในผืนแผ่นดินตรงนี้ กลุ่มเสี่ยงที่ราชการได้ เอาไปฝึก เพื่อที่จะให้เขาปลอดยาเสพติดพี่น้องครับท่านทราบไหมครับว่าเยาวชนเหล่านั้นอายุประมาณ14ปีถึง21ปีนั้น100คน ละหมาด ไม่ครบทั้ง5เวลา มีละหมาดครบ5เวลา อยู่คนเดียว ไม่ละหมาดเลย 80% ครับ กาเจนายู Duk mana duk Ramon? Duk mana duk ni? Duk Betong? Duk mana? Duk Benang Stek, Benang Stek. พี่น้องครับ รองผู้ว่าประสบการณ์ตรง ถามว่า เราเข้าใจเรื่องละหมาด มากน้อยแค่ไหน เมื่อตะกี้ผมยกตัวอย่างอายะอัลกุรอานวะยาฮิดูบิอัมวาลิกุมวะอังฟุซิกุมฟีซะบีลิลละห์ เรามาเปิดเผยตรงนี้ไม่ได้ ใครอยากจะรู้ต้องถามอุสตาซอเลห์อาจารย์ผมนะครับอุสรอกับอุสตาซอเลห์มาตั้งแต่ปี2523ครับ เข้าอุสตาซอเลห์อาจารย์ผม สวยมี อาจารย์ผมนะอุสรอกันมาตั้งแต่2523ผมเป็นเลขาผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส เหลือเวลาอีก2 ปี จะปลดเกษียณ พี่น้องครับละหมาด อยากจะบอกกับตรงนี้ เวลาคงจะไม่ทันเหลือเวลา3 นาที ผมจะไปในเรื่องของฮัจญ์ผมจะไปเรื่องของอัสซิยามและผมจะไปในเรื่องของไบตุลมานเรื่องสกาดก็คงไม่มีเวลาเอาฝากไว้ในเรื่องของ ละหมาด พี่น้องครับ เราละหมาดครบ5 เวลา เราแก้ไขปัญหาได้ไหมครับ ไม่ได้ เพราะเรา อามาน ในเรื่องของ อินนัสศอลาตะกานัตอะลันมุมินีนกิตาบัมมะกูตะ มุมินขาดละหมาดไม่ได้ ปลาขาดน้ำไม่ได้ฉันใด ปลาขาดน้ำไม่ได้ฉันใดจำรองผู้ว่าไว้ มุมินขาดละหมาดไม่ได้ฉันนั้น มุมินขาดละหมาดเขาตายครับ เหมือนกับมายัดเดินได้ พี่น้องฟังผมแล้วในวันนี้ พี่น้องจะต้องเป็นพยานให้ผมในวันอาคิเราะห์ ว่ารองผู้ว่าการจังหวัดที่ชื่อมูฮัมหมัดอับดอนอิบนุมูฮัมมัดได้มาเตือนนาซีฮัตพิธีเปิดวันนี้แล้ว ได้ไปบอกที่บ้านด้วยว่ารองผู้ว่าฝากมาให้ละหมาดแบบนี้ ละหมาดทิ้งไม่ได้นะครับ ท่านจะละหมาด กอดอกปล่อยมือบิสมิลลาห์ผมไม่สนใจ แต่ท่านจะต้องละหมาดให้ครบ ตะฮัจญุดท่านต้องพยายามวิเตสอย่าไปทิ้งดูฮาเป็นการเพิ่มริสกี ที่ฮาลาล นะครับ ละหมาดอย่างนี้กระซิบนิดเดียว ว่าท่านละหมาดอย่างนี้โดยตลอดโดยที่ไม่อามานอีกอายะหนึ่งเป็นละหมาดที่เห็นแก่ตัวครับ ละหมาดเห็นแก่ตัวครับแบบนี้ ทำไมรองผู้ว่าจึงพูดอย่างนี้ อย่าปาไข่นะครับ ทำไมรองผู้ว่าจึงพูดอย่างนี้ว่าเป็นการละหมาดเห็นแก่ตัว เพราะละหมาดที่มีจิตวิญญาณละหมาดที่มีชีวิตชีวาจริงๆแล้วนี่ก็คือว่าอินนัสศอลาตะตันฮาอานินฟะชาอิวันมุงกัร นี่คือละหมาดที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณของมุมินว่าแท้จริงการละหมาดนั้นจะต้องยับยั้งความชั่วและสิ่งที่น่ารังเกียจ ในขณะนี้อิสราเอลกำลังโซเลมมุสลิมของเรามุมินของเราที่กาซา อย่างน้อยๆเราต้องแสดงออกในฐานะที่เราคือเรือนร่างอันเดียวกันอินนามันมุมินูนะอิควะ เป็นสิ่งที่ชั่วช้าและเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจในเมื่อเราละหมาดแล้วขอให้จิตวิญญาณของเราพยายามที่จะ ตะมูรูนบินมารูฟ วะตันเฮานะอานินมุงกัร พี่น้องครับขอแค่นี้แหละครับ อย่าให้เกิดขึ้นในตัวของเรา อย่าให้เกิดขึ้นในครอบครัวของเราอย่าให้เกิดขึ้นในหมู่บ้านของเรา การละหมาดอย่างเดียวเป็นยุทธศาสตร์เป็นยุทธวิธีที่อัลลอฮ์ได้ให้เรามาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงสังคม ยะลาเปลี่ยนแปลงสังคมนราธิวาสเปลี่ยนแปลงสังคมปัตตานีเปลี่ยนแปลงสังคมประเทศไทยและเปลี่ยนแปลงสังคมโลกได้ด้วยการละหมาดเป็นยุทธศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดนั่นก็คือว่า ตะมูรูนบินมารูฟ วะตันเฮานะนินมุนกัรเชิญชวนมนุษย์สู่ความดีและห้ามปรามการทำความชั่วพี่น้องครับผมใช้เวลามาพอดี สิ่งที่ผมพูดไปถ้าหากว่า พี่น้องรับไม่ค่อยได้ สิ่งนั้นมาจากนับสูผมเอง ต้องมาอัฟหวังว่าอัลลอฮ์คงอภัยให้ ด้วยความเป็นพี่น้องกันจริงๆครับ ทำงานศาสนาอย่าหยุด นะครับการตายนั้น เป็นเรื่องที่อัลลอฮ์กำหนดในอัลกุรอานขวากท่านในไป มุสลิมมะและมุสลิมีนไปเปิดในสุเราะห์ อาลีอิมรอน อัลอิมรอน อายะที่สตูบะลิมอ145 145ของ อาลีอิมรอนแล้วท่านจะรู้เข้าใจ ท่านเปิดอ่านอาลีอิมรอนเนี่ยท่านเปิดภาษาไทยอ่านด้วยเปิดภาษาคำให้ความเข้าใจด้วยและท่านจะเพิ่ม อีหม่านขึ้นเยอะ ขอให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีโดยการนำของคุณหมออาริฟีนและทีมงาน ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้งานคืนนี้ได้รวมจิตวิญญาณของมุสลิม ได้รวมวิญญาณของมุสลิมะ เพื่อที่จะร้อยดวงใจของพวกเราส่งแรงใจไปยังกาซา พร้อมด้วยปัจจัยของพี่น้องของเราในประเทศไทยทั้งหมด เพื่อสิทธิมนุษยชน โดยส่งกำลังใจให้ ทาง อิสราเอลบอกว่าเธอหยุดทำร้ายพี่น้องเราได้แล้วและขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้งานสำเร็จโดย วัตถุประสงค์ทุกประการ จบแล้วนะครับด้วยดุอาสั้นๆร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกีนาอะซาบันนารวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์